ยินดีด้วยหลินเหมยเหรินท่านคือหญิงคนแรกที่ได้ถวายงานฝ่าบาท
ท่านพี่ ข้ารับปากฮูหยินเสนาบดีแล้ว นางจะไม่รังแกท่านอีก
ชิงหวันยายเจ้าโง่เช่นนี้ วังก็ที่ที่อันตรายอาจตายโดยไม่เหลือซากข้าไม่อยากมาเจ้าไปเสี่ยง
วางใจเถอะ ข้าจะทำให้ฝ่าบาทโปรดปราน ถึงตอนนั้นค่อยช่วยท่านหลุดพ้นจากพวกเขา เราพี่น้องจะต้องได้พบกันอีก
ชิงหวัน ข้าทำให้เจ้าลำบาก
หลินเหมยเหริน ไทเฮาหวังว่าเจ้าจะรีบมีโอรสให้ฝ่าบาท แล้วคนที่เจ้าห่วงจะปลอดภัย น้อมรับพระสวนี ถวายบังคมฝ่าบาท
เงยหน้าขึ้นมา มองเรา
แววตาของฝ่าบาทคล้ายกับพี่เสี่ยวหานมาก ขอโทษพี่เสี่ยวหาน หลังจากคืนนี้จือจือไม่อาจแต่งกับท่านได้แล้ว
ไม่อยากเป็นสตรีที่ถวายงานคนแรกของเราเลย แซงทำหน้าเศร้าทำไม
หม่อมฉันเปล่าเพคะ หม่อมฉันแค่
ก็แค่แซงทำเป็นน่าสงสาร เพื่อแย่งชิงความโปรดปราน สตรีเช่นเจ้า เจ้าเล่ห์จนทำให้เราสะอิดสะเอียน
ในเมื่อทรงเกลียดหม่อมฉันเช่นนี้ ทำไมยังให้หม่อมฉันมาถวายงาน
หากไม่ใช่เพราะไทเฮา คิดแล้วว่าเราจะแตะเจ้า ใบหน้านี้ก็งดงามดี ยั่วยวนเก่ง วันนี้เราจะช่วยสนองเจ้า